สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งพืชผักสวนครัว ผักกาดขาว อันนี้ผักกาดขาวเนาะ ธรรมชาติล้วนๆ แบบบ่ฉีดผัก เอ้ย บ่ฉีดยา <laughs> บ่ฉีดผัก เว้าผิด อันนี้โหระพาเลยจ้า โหระพา ใบกะเพรา บักแตง พี่น้องเบิ่งบักแตง พุ้นน่ะ อันนี้บักแตงเด้อจ้ะ บักแตง นี่ โอ้ ผักงาม อันนี้ผักชี งามมาก อันนี้ต้นพริก โอ้ บักผักชีสมางามแท้ อยู่กรุงเทพฯ กำละ 10 บาท มีอยู่สองต้นนั่นจ้ะ อันนี้งามคัก งามเลยล่ะ อันนี้ต้นมะเขือเด้อจ้ะ ต้นมะเขือ ยังบ่ได้หดน้ำเลย แม่เพิ่นยังบ่ทันได้หดน้ำเลยจ้ะเด้อ คนเฒ่าเนาะ เพิ่นปลูกไปทั่ว หดยามมื้อเช้ามันก็แห้ง มันลม หนาว อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวเลยจ้ะ คือดกคักเนี่ย ดกคักดกนี่ มองนะจ๊ะ ดกคัก ต้นน้อยๆ ดกเลย ผักกาดขาว อันนี้หมากแตงนะจ๊ะ แตง แตง อันธรรมชาติเลยจ้ะ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ฉีดยา ยายวรรณก็เสียงแหบจักหน่อย อากาศเปลี่ยน อันนี้หมากถั่วเลยจ้ะ หมากถั่ว เข้าบ่ได้ เพิ่นล้อมไว้ กำลังออกหมากเลยจ้ะ กำลังออกหมาก สิพามาชมสวนได้มื้อนี้ อันนี้ก็หมากพริกแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ หมากถั่ว มื้อนี้พามาเบิ่งเนาะจ้ะ อันนั้นก็สวนบักพริกเพิ่น สวนบักพริก บ่อยู่ซื่อๆ จักเทื่อเลย คนเฒ่า อันนี้สวนบักพริก นี่ก็บรรยากาศรอบๆ เด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศ อันนี้อยู่ทุ่งเด้อจ้ะ เพิ่นปลูกผักอยู่สวน อยู่ทุ่งนา หลายคัก บ่อยู่ซื่อๆ กำลังออกหมาก มื้อนี้ก็พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้า คลิปหน้าสิพาไปหาเลาะใหม่ เลาะเบิ่งทางใหม่ มีต้นมะกอกน้ำนำเลยจ้ะ บักแซวบ้านเฮา ต้นบักแซว สะออนแต่ผักกาดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดอันนี้คืองามคักแน่ เฮ็ดได้คักนะ คุณยายนี่แหม แม่เพิ่นเฮ็ดได้ดีขนาดเลย บักพริกกะดกคัก บักแตง